รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ บริษัท Dr Variety จำกัด เสนอ
สนับสนุนโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัด มหาชน
I'm gonna count from 1, 2, 3, then you and me gonna have a dream race.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาเจอกันนะครับกับผมอันภูนาถคุณพลินและรายการ TamFun นะครับที่เรามีนัดกันแบบนี้นะครับในทุกๆวันหยุดนักขัตฤกษ์8โมงเช้า35 นาทีทางช่อง 5 นะครับวันนี้ผมกำลังนั่งดูอยู่นะฮะใน iPad นี้มีคนส่งมาเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยในแฟนเพจของรายการ TamFun ของเรานะครับว่าเขาอยากที่จะเป็นนู่นเป็นนั่นเป็นนี่แล้วก็ส่งคลิปแนะนำตัวเข้ามาแสดงความสามารถพิเศษกันมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะโอ้เรียกว่าตาลายเลยทีเดียวแต่เก่งกันมากๆน่าสนใจมากๆแต่ที่โดดเด่นขึ้นมาผมเจอแล้ว2คน เป็นผู้หญิงทั้งคู่เลยแล้วทั้งสองคนบอกว่ามีความฝันอยากจะเป็นผู้ประกาศข่าวครับ จะเป็นใครกันบ้างวันนี้เรามาทำความรู้จักกันกับทั้งสองคนรวมทั้งไปตามฝันของใครก็ตามที่อยากเป็นผู้ประกาศข่าวกับมืออาชีพกันวันนี้ครับ
Hello everybody, my name is Pasara Virabia. My nickname is Nine. สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภัทรวีระเบียบชื่อเล่นชื่อน้องนาย อายุ 8 ปี ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่โรงเรียน วัฒนาวิทยาลัยอยู่ป.3 ค่ะ โตขึ้นหนูฝันอยากเป็นผู้ประกาศข่าวค่ะ เพราะว่าเป็นอาชีพที่ท้าทายความสามารถ และเมื่อเราอ่านข่าวเราก็จะได้ความรู้ไปด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทอฝนณัฐหลางค่ะ ชื่อเล่นชื่อบีมค่ะ มาจากโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยค่ะ โตขึ้นหนูอยากเป็นผู้ประกาศข่าวค่ะ เพราะว่าหนูอยาก แบ่งปันความรู้ให้กับคนค่ะ
และนี่ครับก็คือน้องๆซึ่งเป็นตัวแทนในการตามฝันทั้งสองคนของเราในวันนี้ครับอันว่าเราตามแอบไปดูกันสักนิดหนึ่งดีกว่าว่าที่ผู้สื่อข่าวในอนาคตของเราแต่ละคนเขามีความสามารถพิเศษอะไรยังไงกันบ้างนะครับ
น้องนาย เคยทำกิจกรรมเป็นยุวทูตโรตารี่โลกประเทศไปไทยเป็นเจ้าภาพครั้งแรก จัดโดยรัฐบาลไทยค่ะ ตอนเป็นยุวทูตน้องไอได้ต้อนรับชาวต่างชาติที่มาประชุมแล้วก็ต้อนรับท่านสุขุมพันธ์วีรพัฒน์ค่ะ วันนี้น้องไอจะมาโชว์ร้องเพลงไทยสากลพร้อมเล่นฮูลาฮูปค่ะ เพลงแรกที่น้องไอจะร้องคือเพลง Oh I Say ค่ะ Oh let me say just to say what I'll say. Or do you say just to say what you'll say? Now what we'll say is something to be gay. Let us all sing the song we want to be happy today.
วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องตลกหนึ่งเรื่องค่ะ วันหนึ่งหนูนั่งรถไปกับคุณพ่อคุณแม่ หนูเห็นนกกลุ่มหนึ่งบินผ่านมาหน้ารถ หนูเลยบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าหนูอยากเป็นนกค่ะ คุณแม่บอกว่าอยากบินได้ใช่ไหม หนูบอกว่าเปล่าค่ะ เพราะว่านกสามารถถ่ายได้ตามอัธยาศัยค่ะ ขอบคุณค่ะ ตลกไหมคะ
Okay. Yeah.
ก็มีค่ะเล่ก็เล่นเปียโนค่ะ เคยได้รางวัล Silver Prize ค่ะ แล้วก็กิจกรรมอย่างอื่นหนูก็ว่ายน้ำ แล้วก็หนูก็ขี่จักรยานค่ะ
และตอนนี้นะครับเราก็ได้รู้จักกับน้องๆทั้งสองคนที่จะไปตามฝันกับเราในวันนี้แล้ว เรียกได้ว่านอกจากความฝันที่พวกเขาอยากจะเป็นผู้ประกาศข่าวแล้ว ยังมีความสามารถในด้านอื่นๆ พกมาโชว์กันเพียบเลย แต่ก่อนที่พวกเขาทั้งสองคนจะได้ไปเจอกับพี่ๆนักข่าวตัวจริงกันวันนี้นะฮะอันว่าเราไปทดสอบความรู้ของพวกเขากันสักหน่อยดีกว่า
ที่จังหวัดระนองยะลา ได้มียักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก เพราะยักษ์เล็กจะกินข้าวกับผัดฟัก แต่ฟักผัดเป็นของยักษ์ใหญ่ จังหวัดระนองระยองยะลา
สรุปให้ฟังหน่อยมันพูดถึงเรื่องอะไร ไหนๆลองเล่าหน่อย
ไม่รู้
ยักษ์ใหญ่ทำอะไร
ยักษ์ใหญ่มันไล่ยักษ์เล็ก
แล้วไงแล้วมันอะไรต่อ
แล้วเพราะว่ายักษ์เล็กจะกินข้าวกับผัดฟักแต่ว่าเป็นของยักษ์ใหญ่
โอเค ยากมากที่พี่ให้อ่านอันเนี้ย
<sighs> ยากค่ะ ให้กำลังใจน้องอาด้วยนะคะ
ฝนตกปอยกกนกคนตลกชวนดวงกมลคนผอมลอยชมคมรถมนดอกดอมดอมดอกขจรสองคนชอบจอดรถตรงตรอกยอมทนอดนอนอดนอดอมอดนอนอดกลรอย
สรุปให้ฟังหน่อยว่าเรื่องเนี้ยมันพูดถึงเรื่องอะไรอ่ะ
มันพูดถึงเรื่องมีฝนตกค่ะ แล้วก็มีนกคนตลกค่ะ ขอกำลังใจที่หนูไปเป็นผู้ประกาศข่าวด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สู้ค่ะ
หนูอยากเป็นผู้ประกาศข่าวค่ะ เย้
ได้รู้จักกับน้องๆกันแล้วนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวช่วงหน้าครับ รับอาสาครับ จะจูงมือน้องๆสองคนไปตะลุยช่อง 5 กันเลยนะฮะเข้าไปกันข้างในสถานีไปดูห้องส่ง ไปดูซิว่าการถ่ายทำข่าวเนี่ยแล้วก็การเป็นผู้ประกาศข่าวเนี่ยมันมีขั้นตอนยังไงกันบ้าง ให้น้องๆเขาได้ลองตามฝันของเขากันจริง ๆ เลย ช่วงหน้าอย่าพลาดนะครับ
สนับสนุนโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัด มหาชน
คุณผู้ชมครับ กลับมาแล้วฮะหน้าที่ของอันนะครับ พาน้องๆเข้ามาตามฝันรวมทั้งคุณผู้ชมด้วยเช่นกันนะครับ และในที่สุดเราก็ได้ตัวแทนนะครับของน้องๆ เยาวชน 2 คนที่มีความฝันกันมานะครับ แล้วก็ ร่วมสนุกกันนะครับ ผ่านทางแฟนเพจของรายการตามฝันของเรานะครับ ส่งเข้ามานะครับ จนเหลือเป็นน้อง 2 คนนี้นะครับ นั่นก็คือน้องบีมแล้วก็น้องนายนั่นเองนะครับ ฝันอยากเป็นผู้ประกาศข่าวกัน เพราะฉะนั้นลุยมาถึงสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 กันเลยนะครับหากว่าพร้อมแล้วเข้าไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ ตอนนี้ไป ใส่กางเกงสีเดียวกันเลย มา นี่ แต่ไม่โครมนะฮะ เบรกกันตัวโก่งเลย เพราะว่าเราอยู่หน้าสตูดิโอของฝ่ายข่าวพอดีเลยตอนนี้ แล้วเขาบอกว่าข้างในกำลังอ่านข่าวออกอากาศสดๆกันอยู่เลย อยากไปดูไหม
อยากค่ะ
โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยดีกว่า แต่ว่าเข้าไปแล้วเสียงดังไม่ได้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวเสียงเราออกทีวีนะ อย่าไปเรียกคุณแม่ในนั้น
ช่วงนี้นะคะกลับมาติดตามข่าวต้นชั่วโมงจากทางททบ 5 กับดิฉันเขมสรหนูขาวค่ะ เริ่มต้นกันที่กิจกรรมดีๆนะคะ ที่จัดขึ้นที่พระตำหนักภูพิงราชนิเวศ โดยได้จัดพิธีมอบรางวัล ชนะการประกวดถ่ายภาพพันไม้งาม ในโครงการพระเมตตาดุจสายทานสู่ล่า บุปผาชาติงามตา แจ่มฟ้าภูพิงครั้งที่ 1 ค่ะ ซึ่งทางพระตำหนักภูพิงราชนิเวศ ร่วมกับบริษัทเอกชนจัดขึ้นนะคะ เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา ครบ 85 พรรษา หมดเวลาสำหรับข่าวต้นชั่วโมงในช่วงนี้แล้วนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามชมดิฉันเขมสรหนูขาว ลาคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ
จบแล้วเอ้าไปเข้าไปได้เสียงดังได้แล้ว
<laughs> พี่อันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะนี่เจอตัวจริงนักข่าวคนนี้เป็นผู้ประกาศข่าวที่เก่งมากแล้วก็มีราง
<laughs>
วัลเยอะแยะเลยนะครับอยากถามคำถามอะไรถามได้เลยรับรองพี่ก็ตอบได้หมด
หนูอยากรู้ว่าการเป็นผู้ประกาศข่าวที่ดีต้องทำยังไงคะ
ได้เลย การเป็นผู้ประกาศข่าวที่ดีเหรอลูกก็ต้องมีความรู้เรื่องข่าวหนูต้องดูข่าวบ่อยๆนั่งรถไปโรงเรียนก็เปิดฟังข่าวกลับมาบ้านดูการ์ตูนแป๊บหนึ่งเปิดดูข่าวต่อต้องติดตามข่าวเรื่อยๆติดตามข่าวเยอะๆฝึกพูดภาษาไทยรอเรือลอลิงควบกล้ำให้ชัดเจนแล้วก็ฝึกฝนแบบนี้เนอะฝึกฝนไปเรื่อยๆอีกหน่อยหนูก็จะเก่งเอง
เมื่อสักครู่เห็นบอกว่าตอนแรกเข้ามาเป็นผู้สื่อข่าว
ใช่ค่ะ
ตอนนี้กลายเป็นผู้ประกาศข่าว
ค่ะ
มันต่างกันยังไง
ต่างกันนะลูกสองอย่างผู้สื่อข่าวกับผู้ประกาศข่าวผู้สื่อข่าวเนี่ยจะอยู่ในภาคสนามจะเป็นคนเขียนข่าว คอยรายงานสดเวลามีเหตุการณ์อะไรรายงานสดน้ำท่วมรายงานสดขึ้นเฮลิคอปเตอร์หรือว่าเขียนข่าวส่งมาในสถานีอย่างผู้ประกาศข่าวก็จะอยู่ในห้องส่งอยู่ในสตูดิโอแบบนี้ค่ะแล้วก็นั่งอ่านข่าวอยู่ในสถานีแต่เคยเป็นผู้สื่อข่าวมาก่อนมาเป็นผู้ประกาศข่าวก็จะเก่งขึ้นเพราะว่าเราเคยอยู่ภาคสนามมาแล้วเราเคยเขียนข่าวเองด้วย
การที่เป็นข่าวยาวๆอะค่ะ มีเทคนิคจำยังไงบ้างคะ
คือเราต้องจำด้วยความเข้าใจ ถ้าเราเข้าใจในเนื้อข่าว เวลาเราจะโปรยหัว เวลาเรามองกล้องเราพูดยาวๆอย่างเงี้ย พอความเข้าใจเรารู้แล้วว่าเนื้อข่าวคืออะไร เราไม่ต้องจำท่องแบบกขคงเหมือนเราท่องอะไรแบบนี้ยากๆ พูดด้วยความเข้าใจ มันก็จะทำให้เราพูดเรื่องยาวๆได้จากความเข้าใจข้างในของเรา ก็จะง่ายขึ้น
ต้องเรียนมายังไงอะคะถึงจะเป็นผู้ประกาศข่าวได้
ต้องเรียนอะไรบ้างใช่ไหมคะ อย่างพี่มิ้วเนี่ยจบกฎหมาย จบนิติศาสตร์ ไม่เกี่ยวกับสายข่าวเลย แต่ว่าทำได้หลายคนที่อาจจะไม่ได้จบสายตรงกับงานข่าวหรือว่าเรื่องของบันเทิง ก็สามารถทำได้เหมือนกัน จริงๆแล้วจบอะไรก็ได้หมด แต่ว่าก่อนจะมาเป็นผู้ประกาศข่าวจะมีการสอบ เราต้องไปสอบกับทางกสทช ก็ไปนั่งอ่านให้เขาฟัง กรรมการก็จะฟังว่าเราอ่านถูกต้องหรือเปล่า อักขระถูกต้องไหม เว้นวรรคถูกต้องไหมก็ให้คะแนนเต็ม100คะแนนถ้าเราผ่าน50คะแนนเราก็ได้เลยใบผู้ประกาศ
เพราะมีใบผู้ประกาศถึงจะสามารถมาออกที่วีเป็นผู้ประกาศข่าวได้
ใช
อุ้ยฟังดูหลายขั้นตอนเดี๋ยวน้องๆจะรู้สึกว่ายากจังเลยไม่เอาแล้วฉันเปลี่ยนความฝันไม่เป็นแล้ว
ไม่ยากนะ ยังอยากเป็นอยู่ไหมอยากเป็นไหม อยากเป็น
ยังอยากค่ะแต่ทำตาหยีอยากค่ะ
ไม่ต้องกลัว
ดูคิดหนัก อ่ะถ้ารู้สึกว่ามันคิดหนักขนาดนี้เดี๋ยวมาลองดีกว่า
ลองไหมล่ะ ไหมล่ะ
มาลองเป็นผู้ประกาศดีกว่าเดี๋ยวเอากล้องมาถ่ายกันจริงๆเลยตอนนี้พักกันสักครู่ก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะครับจะให้น้องๆเขาได้ลองเป็นผู้ประกาศข่าวจริงๆเลยไหนๆก็จัดไฟกล้องเกิ้งพร้อมหมดแล้วรวมถึงเดี๋ยวให้คุณมิวนะพาเดินดูซะหน่อยว่า ห้องข่าวมันมีห้องข่าวตรงนี้มีตรงนู้นมีโอ้โหในสตูดิโอมันมีหลายมุมมากแต่ละมุมเป็นยังไงให้น้องๆเขาได้เห็นกันด้วยรวมทั้งคุณผู้ชมด้วยนะครับตอนนี้พักสักครู่กันครับ
มีอะไรบ้าง
สะบัดมือทิ้งเลยฉันขอดูก่อน
เห็นไหมก็ควบคุมการออกอากาศก็จะมีการปรับเสียงปรับอะไร
ในรีบไปพบแพทย์โดยด่วน ต่อไปพบกับทอฝนค่ะ
สนับสนุนโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัด มหาชน
เอาละครับกลับมาในช่วงที่3นะครับกับรายการ TamFun ของเราวันนี้นะครับเดี๋ยวจะให้คุณมิว
ค่ะ
พาดูซะหน่อยว่าก่อนจะออกมาเป็นข่าวอย่างที่เราเห็นกันเนี่ยมีห้องตัดต่อโอ้ยสารพัดอะไรยังไงกันบ้างอ่ะพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยให้คุณมิวนำเลยนะ
ไป ลุยเลยค่ะไป
ครับผมไป
พี่มิวค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องอะไรกันคะ
พี่มิ้วจะพาไปดูห้อง control ก็คือห้องควบคุมการออกอากาศ
น้องตื่นเต้นมากสะบัดมือผมทิ้งเลยฮะ สะบัดมือทิ้งเลยฉันขอดูก่อน
เห็นไหมควบคุมการออกอากาศก็จะมีการปรับเสียงปรับอะไร ใส่ภาพข่าวใส่เนื้อข่าว
แล้วเขาจะควบคุมได้ยังไงคะในเมื่อมันเยอะมาก
เขาต้องจำได้อะว่าปุ่มไหนเป็นอะไรนี่ไงเห็นไหมตัวนี้ก็จะเขียนไว้อย่างเช่นเบอร์1เบอร์2เบอร์3เราก็ต้องจำให้ได้ว่าเบอร์1เบอร์2เบอร์3เป็นของใครอย่าง
ใช่ ปุ่มไหนเป็นของใคร
แล้วมือเขาไม่พันกันแล้วก็
เงี้ย อ๋อเขาไม่ทำพร้อมกันเพราะเขาต้องทำ
เขาชินเขาชิน
ทำไมต้องมีหลาย ๆ จอด้วยคะ
เป็นหลายๆมุมกล้องอะค่ะสมมติมีกล้อง3ตัวกล้อง1ก็จะออกมาให้เห็นจอหนึ่งกล้อง2กล้อง3เพื่อที่จะได้รู้ว่าเราเอากล้องไหนออกอากาศ
อืม
ไปดูข้างหน้าไหมไปดูตรงนู้นไปลูกไป
ผู้กำกับต้องทำอะไรบ้างคะ
ก็จะคอยควบคุมเรื่องของภาพควบคุมเรื่องของเวลาออกอากาศเคยสงสัยไหมล่ะผู้ประกาศข่าวจะมีหูฟังใส่ด้วยเคยเห็นไหม
เคยค่ะ
หูฟังใส่เนี่ยผู้กำกับก็จะสั่งใส่หูฟังผ่านไมค์ตรงเนี้ยตกลงใครอยากเป็นผู้กำกับ อยากไปไหม
ยังอยากเป็นผู้ประกาศข่าวเหมือนเดิมใช่ไหม อ่ะไปดูตรงนู้นไหมมี
ไปดูทางด้านนู้นค่ะ
ปุ่มแปลกๆอีกเยอะเลยนะเนี่ย
ตรงนั้นสำหรับโปรดิวเซอร์รายการโปรดิวเซอร์ข่าว อ่ะนั่งเก้าอี้คนละตัวเลย
โปรดิวเซอร์ทำอะไรบ้างคะ
โปรดิวเซอร์ก็จะช่วยควบคุมดูแลตัวพิธีกรตัวผู้ประกาศโปรดิวเซอร์จะประสานกับผู้กำกับทำงานร่วมกันอะไรแบบนี้ค่ะลูก
เห็นไหมว่ากว่าจะเป็นผู้ประกาศเนี่ยเราทำคนเดียวไม่ได้ ต้องมีคนมาช่วยเราเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแล้วเราก็ช่วยเขาเขาก็ช่วยเราต้องทำงานกันเป็นทีมอ่ะตอนนี้เห็นเบื้องหลังกันแล้วเดี๋ยวลงไปเป็นผู้ประกาศกันพาไปนั่งโต๊ะแล้วลองอ่านข่าวกันเลยดีไหม
เยอะมาก
ดีค่ะ
ดีค่ะ
โอเคถ้างั้นเตรียมตัวเลยเดี๋ยวลงไปข้างล่างกันเลยมา
โอเคไปเลย ไป
ตามพี่มิวไปเลย เอาละครับคุณผู้ชมกลับมาตามฝันกันต่อนะครับกับการเป็นผู้ประกาศข่าวของน้องๆกันในวันนี้นะฮะหลังจากที่ได้สอบถามสารพัดคำถามมาแล้วถึงเวลาลองของจริงลองมาดูซิว่าว่าที่ผู้ประกาศข่าวของช่อง 5 2 คนใหม่จะมีแววขนาดไหนนะฮะ
พร้อมนะครับ 5 4 3 2
สวัสดีค่ะพบกับช่วงคุยข่าวกับภัทรวีระเบียบค่ะสธ.ปล่อยคาราวานป้องกันไข้เลือดออก กระทรวงสาธารณสุขจัดกิจกรรมรณรงค์การควบคุมโรคไข้เลือดออกอย่างเข้มงวดพร้อมกันทั่วประเทศ จากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขลงพื้นที่ต่างๆภายในจังหวัดนนทบุรีเพื่อให้ความรู้คำแนะนำ เช่น ถ้ามีไข้สูงเกิน 2 วัน ปวดท้องอาเจียน หรือมีอาการใดอาการหนึ่งในรีบไปพบแพทย์โดยด่วน ต่อไปพบกับทอฝนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันทอฝนณัฐลางค่ะ ร่วมเดินทางไปเรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพต่างๆ กันที่ประเทศออสเตรเลียกับรายการตามฝัน น้องๆที่สนใจอยากร่วมเดินทางไปต่อ อดความฝันกันถึงที่ประเทศออสเตรเลียกับพี่อาจและทีมงานในรายการตามฝัน ก็สามารถส่งรายการประวัติส่วนตัวรูป ถ่ายหรือคลิปแสดงความสามารถพิเศษ และแนะนำอาชีพที่น้องๆอยากเป็นพร้อมเหตุผล 3 ข้อมาที่ Facebook รายการตามฝันค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ยเยี่ยมมากเยี่ยมมากเก่งมากลูก
โอ้เก่งมาก นี่ป.3 เองนะ
เก่งมากนะ
อ่ะคุณมิ้วเห็นน้องๆเขาอ่านแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างมีอะไรจะแนะนำบ้าง
จะบอกเลยว่ามิวอ่านข่าววันแรกอ่านผิดยิ่งกว่าน้องๆอีกอะ
นี่เขาไม่ผิดเลยนะ
นี่เขาไม่ผิดเลยน้องอ่านไม่ผิดเลยเก่งมากแล้วก็รอเรือรอลิงชัดเจนมากมั่นใจด้วยเก่งจริงๆก็อาจจะต้องนั่งให้นิ่งนิดนึงอาจจะยังเด็กไงนั่งขยุกขยิกหมุนเก้าอี้ไป
ใช่มีอาการหมุนเก้าอี้เล็กน้อยระวังเก้าอี้ตัวเองไว้ให้ดีจะถูกน้องเข้ามาแย่งไป
กว่าน้องโตก็เป็นคุณป้าละ
เอาล่ะ
คุณป้าไปละ
นะอ่ะแล้วเป็นไงบ้างหลังจากที่ได้ลองอ่าน
รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ
แล้วยังฝันอยากเป็นผู้ประกาศข่าวอยู่ไหม
อยากค่ะ
เห็นไหมมาลองของจริง
มันยากเหรอ ยากไหมยากไหม
ยากไหมยากไหม
ไม่ค่อยยากค่ะ
ไม่ค่อยยาก
เห็นไหม
อืม
ไม่ยากเกินไปแต่ต้องฝึกให้บ่อยนะครับ
ใช่
วันนี้ได้มาลองของจริงกันแล้วนะครับ น้องๆออกมาข้างหน้ากันดีกว่านะครับหลังจากนั่งโต๊ะอ่านข่าวกันแล้วทั้งสองคนเลยวันนี้สนุกสนานกันมากๆเลยนะฮะแล้วก็ไม่ใช่แค่สนุกอย่างเดียวแต่ว่าได้ลองแล้วก็ได้เห็นกระบวนการต่างๆนะครับสำหรับรายการตามฝันนะฮะก่อนที่จะจากกันไปวันนี้ก็มีข่าวดีๆมาฝากกันด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจแล้วก็มีความฝันถ้าหากว่าคุณอายุ
มา
6-9 ขวบนะครับแล้วก็สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้เป็นอย่างดี ร่าเริงสดใสกล้าแสดงออกนะครับเราจะชวนคุณไปต่อยอดแล้วก็ตามความฝันของคุณที่ประเทศออสเตรเลียกับอันเองแล้วก็กับรายการ TamFun กันด้วยนะครับวิธีการง่ายๆครับลองส่งนะครับประวัติพร้อมกับรูปถ่ายนะครับแล้วก็คลิปแสดงความสามารถพิเศษพร้อมกับบอกว่าฝันอยากเป็นอะไรและเหตุผลมาสัก3ข้อผ่านทางแฟนเพจของรายการซึ่งขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้อยู่แล้วนะครับและเดี๋ยวลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะได้ไปเที่ยวออสเตรเลียไปตามความฝันกันไกลลิบลับกันเลยนะฮะซึ่งบอกไว้เลยว่าเราจะเดินทางกันช่วงประมาณเดือนกันยายนนะฮะส่วนวันนี้นะครับต้องขอบคุณด้วยสำหรับคุณมิ้วเขมสอนหนูขาวนะครับขอบคุณพี่มิ้วเลว
ค่ะขอบคุณค่ะพี่อ่านขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเด็
ขอบคุณครับขอบคุณครับสำหรับวันนี้นี่คือการ
ก
TamFun ของเราและก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับเป็นผู้สนับสนุนที่น่ารักของเรานะครับมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆด้วยนะฮะที่มาตามฝันกัน ขอบคุณนะครับสนุกไหม
ๆเก่งมาก
จ้านะอากาศเย็นมากอยู่ในสตูดิโอนะครับตอนนี้หมดเวลากันแล้วตามฝันครั้งหน้าจะเป็นความฝันอะไรอย่าพลาดที่จะติดตามชมรายการของเราให้ได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับน้องๆ คนไหนที่อยากตามฝันเป็นผู้ประกาศข่าว ต้องเข้าศึกษาในสาขาสื่อสารมวลชนนิเทศศาสตร์ หรือว่าจะเป็นสาขาอื่นๆก็ได้ค่ะ และสุดท้ายน้องๆ จะต้องหมั่นฝึกฝนเพิ่มทักษะ เพื่อพิชิตใบผู้ประกาศ เพียงเท่านี้น้องๆ ก็สามารถที่จะตามฝันกับอาชีพผู้ประกาศข่าวได้แล้วล่ะค่ะ
สำหรับน้องๆที่มีความฝันอยากจะเป็นผู้ประกาศข่าวนะคะถามว่าจะต้องเลือกเรียนคณะไหนอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าไม่ต้องหนูชอบเรียนอะไรหนูเรียนเลยแต่หนูเดินตามความฝันในการเป็นผู้ประกาศข่าวหนูรับรู้ข้อมูลข่าวสารให้เยอะๆและหนูก็ฝึกการพูดฝึกบุคลิกภาพความพยายามอยู่ที่ไหนพี่มิ้วเชื่อว่าความสำเร็จอยู่ที่นั่นจริงๆค่ะ
โอ้โหทำไมมือเย็นอย่างเงี้ย